ชุดทดสอบแอลกอฮอล์แบบ ทรี อิน วัน พัฒนาขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อแก้ปัญหาเจลล้างมือปลอมที่มีเอทานอลต่ำกว่ามาตรฐาน หรือมีเมทานอลปนเปื้อน การใช้เจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือฆ่าเชื้อโรคที่มีเอทานอลในผลิตภัณฑ์ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร ทำให้ประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียต่ำลง จึงเสี่ยงต่อการติดเชื้อและการแพร่กระจายโรคหากล้างมือไม่สะอาด และการปนเปื้อนของเมทานอลเป็นอันตรายร้ายแรง ส่งผลให้ระคายเคืองระบบทางเดินหายใจ ทำลายเนื้อเยื่อดวงตา ทำให้ตาบอด และถึงแก่ความตายได้หากรับประทาน เป็นที่น่าตกใจว่าในปี สองพันยี่สิบ มีการรายงานการเสียชีวิตจากพิษของเมทานอลจากการรับประทานมากกว่า หนึ่งพัน รายทั่วโลก ชุดทดสอบแอลกอฮอล์เบื้องต้นจึงพัฒนาขึ้นเพื่อสร้างความปลอดภัยแก่ประชาชน ชุดทดสอบสามารถใช้ได้กับตัวอย่างวัตถุดิบแอลกอฮอล์ เจลและสเปรย์แอลกอฮอล์ และผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์เป็นองค์ประกอบหลัก เช่นน้ำหอม ในการทดสอบเดียวกัน สามารถให้ข้อมูลชนิดแอลกอฮอล์และความเข้มข้นของเอทานอลได้ หลักการทำงานของชุดทดสอบแอลกอฮอล์แบบ ทรี อิน วัน อ้างอิงทฤษฎี โซเวโตโครมิซึม และจลนศาสตร์เคมีของแอลกอฮอล์แต่ละชนิดกับสีเคมี ทำให้สามารถสังเกตการเปลี่ยนสีตามชนิดและความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ได้อย่างรวดเร็ว ชุดทดสอบพัฒนาให้ใช้งานได้ง่าย วิธีการใช้ไม่ยุ่งยาก ใช้เวลาการทดสอบประมาณ สาม นาที สามารถระบุชนิดของแอลกอฮอล์ได้ สาม ชนิด คือ เอทานอล เมทานอล และไอโซโพรพานอล และวิเคราะห์ปริมาณเป็นช่วงเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ สามสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร การใช้งานให้นำตัวอย่างที่ต้องการทดสอบ เช่น วัตถุดิบแอลกอฮอล์ เจลและสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือ ปริมาณ หนึ่ง มิลลิลิตร ใส่ในหลอดทดสอบ เติมน้ำยาทดสอบ เอ ห้า หยด และน้ำยาทดสอบ บี หนึ่ง หยด ปิดฝา เขย่าให้เข้ากัน และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในเวลา สามถึงห้า นาที การวิเคราะห์ผลการทดสอบพิจารณาจากการเกิดสี ตัวอย่างที่มีเอทานอลปรากฏสีส้ม เมทานอลปรากฏสีเหลือง ไอโซโพรพานอลปรากฏการแยกชั้น ความเข้มข้นของเอทานอลโดยปริมาตรวิเคราะห์ได้จากสีที่เกิดขึ้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปรากฏสีเขียว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏสีเขียวอมน้ำตาล ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏสีน้ำตาล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏสีส้ม จุดเด่นสำคัญของชุดทดสอบแอลกอฮอล์แบบ ทรี อิน วัน คือการวิเคราะห์เบื้องต้นเพื่อระบุชนิดแอลกอฮอล์และความเข้มข้นของเอทานอลได้อย่างรวดเร็ว สารเคมีที่ใช้มีความปลอดภัย ชุดทดสอบเก็บได้นาน หนึ่ง ปี และมีราคาถูก ใช้ทดสอบตัวอย่างที่เป็นของเหลว และเจลที่มีการแต่งสีได้ เหมาะกับตัวอย่างที่มีแอลกอฮอล์เป็นองค์ประกอบหลัก ปัจจุบันชุดทดสอบแอลกอฮอล์แบบ ทรี อิน วัน ได้พัฒนาและใช้งานจริงแล้วตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทดลองใช้งานภาคสนามกับตัวอย่าง หนึ่งร้อย ตัวอย่าง เปรียบเทียบผลการทดสอบกับวิธีการทดสอบมาตรฐาน และได้รับการรับรองมาตรฐานการทวนสอบจากสถาบันมาตรวิทยาประเทศไทย และจดอนุสิทธิบัตร ผู้สนใจใช้งานสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ทีมวิจัย และโอสถศาลา คณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตลอดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ชุดทดสอบแอลกอฮอล์แบบ ทรี อิน วัน ได้ผลิตใช้งานจริงกว่า หนึ่งพัน ชุด โดยได้รับความสนใจจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผู้ประกอบการในหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศไทย เพื่อทดสอบผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์ล้างมือ และฆ่าเชื้อโรค ให้มีมาตรฐานและความปลอดภัยในการใช้งาน นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนให้เข้าร่วมแสดงผลงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในประเทศไทย สำหรับผู้สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางออนไลน์ต่างๆ